เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าที่ดินสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับแปลงนี้ อยู่ในแหล่งความเจริญนะครับใกล้ตลาดใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกต่างๆมากมายครับทำเลดี นะครับอยู่ใจกลางเมืองเลยนะครับอยู่ริมน้ำโมงนะครับบรรยากาศดีเงียบสงบครับ ไม่วุ่นวายไม่แออัดนะครับตัวที่ดินถมเรียบร้อยครับพร้อมปลูกสร้างได้เลย ราคาเพียง แปดแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับเนื้อที่แปดสิบเอ็ดตารางวาครับ นะครับอยู่ในตัวเมืองนะครับก็ คุ้มๆนะครับ ใกล้ตลาดครับบรรยากาศดีน้ำไม่เคยท่วมนะครับ ใกล้โรงพยาบาลนะครับใกล้เทศบาลใกล้แหล่งค้าขายมากมายนะครับ มีพิกัด จี พี เอส ไว้ให้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับสนใจก็สามารถเปิดเข้าไปดูตำแหน่งที่แน่นอนก่อนได้นะครับ หรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมอยากนัดดูที่ก็ติดต่อผู้ขายโดยตรงได้เลยครับเบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปนะครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางมาชี้เป้าท่านผู้ชมได้เลือกกันเท่านั้นนะครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ แปลงนี้ก็สวยๆคุ้มๆครับถ้าสนใจก็ติดต่อกันเข้าไปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ